กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ แน่นอนว่าการขึ้นมาดำรงตำแหน่งของคุณทรัมป์นะครับ ซึ่งจะดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยก็จะสร้างทั้งปัจจัยเสี่ยง แล้วก็ในทางเดียวกันก็อาจจะมีโอกาสทั้งในเรื่องของการลงทุน แล้วก็การประกอบธุรกิจด้วยเนี่ยนะครับ วันนี้เราลองมาพูดคุยกันดีกว่านะครับ ว่ามุมมองของทาง eximbank เนี่ยเขาประเมินเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคุยกับดรเบญจรงค์สุวรรณคีรีนะครับ รองกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย หรือว่า eximbank นะครับอยู่ในสายคุยกับเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณปอยคุณแพนเสียงชัดเจนนะครับ
เสียงชัดเจนค่ะ
ครับผม
ดรคะหลายคนจับตานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการค้าการลงทุนระหว่างประเทศในปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นเนี่ยอยากจะให้ดรช่วยฉายภาพหน่อยค่ะ ว่าเศรษฐกิจในมุมมองของเศรษฐกิจโลกปีหน้าประเมินเอาไว้ยังไงบ้างคะสำหรับ eximbank อะค่ะ
ครับต้องเรียนว่าแนวโน้มข่าวดีก็คือว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ย น่าจะผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยตอนนี้เราเริ่มมองเรื่อง upside ของทางด้านเศรษฐกิจโลกในการฟื้นตัวต่อในปีหน้า เราเห็นสัญญาณที่ดีครับต้องเรียนว่าจากในตลาดเกิดใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางอินเดียเอง ในเอเชียและในอาเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอินโดนีเซียพวกนี้แนวโน้มเศรษฐกิจดีทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ฟิลิปปินส์เองก็ยังขยายตัวค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจที่ขยายตัวที่ดีเนี่ยอยู่รอบๆประเทศไทยนะครับอันนี้คือสัญญาณที่ดี
ครับ
อีกหนึ่งเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มขยายตัวได้ดีครับเมื่อครู่นี้ทางคุณบอยได้แตะไว้แล้วก็คือสหรัฐอเมริกานะครับต้องเรียนว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยครับ ยังฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับจากสถานการณ์เรื่องของตัวเงินเฟ้อที่สูงแล้วก็ดอกเบี้ยที่สูงแต่เราก็เห็นครับทางธนาคารกลางสหรัฐหรือ Federal Reserve มีการเริ่มทยอยลดดอกเบี้ยมาตลอดในปีนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าหลังจากที่มี การเลือกตั้งประธานาธิบดีเสร็จสิ้นนะครับที่จะได้ประธานาธิบดีทรัมป์เข้ามานะครับซึ่งจะเริ่มมาเป็นประธานาธิบดีนับวันแรกเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคมเป็นต้นไปนะ
ครับ
นโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยก็ค่อนข้าง pro business นะครับคือสนับสนุนให้เศรษฐกิจเติบโตเพราะฉะนั้นตอนนี้หลายๆ house ก็ให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐในปีหน้าเนี่ยน่าจะเร็วขึ้นกว่าที่คาดการไว้นะครับเพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยโดยรวมสัญญาณก็จะเห็นได้ว่าแนวโน้มเนี่ยนะครับน่าจะทยอยดีขึ้นแม้จะไม่ได้เติบโตเร็วมากนะครับแต่น่าจะดีขึ้นกว่าในปีนี้ครับ
ครับ แล้วในทางกลับกันมันมีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องระมัดระวังสำหรับปีหน้าไหมครับ
อ๋อมีแน่นอนครับหนึ่งเศรษฐกิจใหญ่ที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยและผู้ฟังอาจจะสงสัยด้วยก็คือเศรษฐกิจจีนนะครับในปีหน้าเนี่ยครับต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็ยังต้องต่อสู้กับปัญหาเศรษฐกิจของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาอสังหาริมทรัพย์เองนะที่ยังรุมเร้ารอบด้านนะครับรวมทั้งเรื่องของปัญหาหนี้นะครับหนี้ทั้งหนี้ท้องถิ่นนะครับของรัฐบาลท้องถิ่นเองเนี่ยที่ยัง แก้กันไม่จบนะครับพอรัฐบาลท้องถิ่นโตไม่ได้เนี่ยนะครับต้องเรียนว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยมันใหญ่มากนะครับการขับเคลื่อนเนี่ยมันต้องขับเคลื่อนไปถึงท้องถิ่นถ้าท้องถิ่นโตไม่ได้เนี่ยภาพรวมใหญ่ของเศรษฐกิจก็จะโตได้ยากนะครับ
ครับ
แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายครับซึ่งเก็บไว้ท้ายสุดเพราะสำคัญมากเลยก็คือเรื่องของ trade war ที่เราจะเห็นในปีหน้านะครับ จีนเนี่ยเป็นคู่ขัดแย้งกับสหรัฐที่เข้มข้นที่สุดในตอนนี้นะครับแล้วก็
ครับ
ประธานาธิบดีท่านใหม่ของสหรัฐเนี่ยท่านโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็มีจุดยืนที่ชัดเจนครับในเรื่องของการประกาศ trade war กับจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้ในปีหน้าเนี่ยมันมีความเสี่ยงและความผันผวนค่อนข้างสูงครับ
อืม
ค่ะ เห็นปัจจัยความท้าทายดังกล่าวไปแล้วเนี่ยนะคะ มาประเมินกันบ้างสำหรับปัจจัยสนับสนุนด้านการค้าการลงทุนบ้างค่ะ มองเหมือนกันว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยโอกาสการค้าการลงทุนในโซนเอเชีย หรือว่ารวมไปถึงไทยเองเนี่ยมีโอกาสอยู่พอสมควร ในมุมมองของ eximbank และดรมองยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆผมว่า ธุรกิจไทยเนี่ยนะครับยังมีโอกาสอีกพอสมควรนะครับในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศถ้าเราดูเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าเศรษฐกิจที่โตได้ในปีหน้าเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่ใกล้บ้านและมีความคุ้นเคยกับสินค้าไทยค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเวียดนามทางฟิลิปปินส์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางอินโดนีเซียเองหรือแม้กระทั่งอินเดียนะครับ
ครับ
อินเดียเป็นที่น่าแปลกใจครับจริงเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่นะครับเติบโตได้ดีแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยมีสัดส่วนการค้าไปอินเดียน้อยกว่าที่คาดนะฮะแต่ว่าแนวโน้มบวกอย่างหนึ่งครับก็คือว่านักท่องเที่ยวอินเดียเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นเยอะนะครับในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาแต่ถ้าจำได้ในช่วงที่นักท่องเที่ยวจีนหายไปเนี่ยหนึ่งกลุ่มของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาทดแทนนักท่องเที่ยวจีนในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือกลุ่มนักท่องเที่ยวอินเดียนะครับ
อืม ครับ
การมาท่องเที่ยวในเมืองไทยทำให้เขามีความคุ้นเคยกับสินค้าไทยมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นครับเรื่องของโอกาสในการเติบโตด้านการส่งออกเนี่ยในประเทศในภูมิภาคเอเชียยังค่อนข้างเยอะ
ครับ
นอกจากนั้นต้องเรียนว่ายังมีตะวันออกกลางครับสินค้าฮาลาลเนี่ยเป็นสินค้าที่ทาง Exim เองก็ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ทางภาครัฐรวมทั้งเรื่องของประเทศตะวันออกกลางเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ยู เอ อี ดูไบหรือซาอุดีอาระเบียเนี่ย
ครับ
นะครับก็เป็นประเทศที่ตลาดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีกำลังซื้อค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นการส่งออกไปในตลาดพวกนี้นะครับสำหรับผู้ประกอบการที่พัฒนาผลิตภัณฑ์มาเข้าสู่มาตรฐานฮาลาลได้เนี่ยก็ยังเป็นที่น่าสนใจอยู่ครับ
ครับ ฟังแล้วก็มีทั้งความท้าทาย แล้วก็แน่นอนมีโอกาสอยู่ด้วยนะครับ ทาง eximbank แนะนำผู้ประกอบการรับมือกับปีหน้ายังไงบ้างฮะ
ครับจริงๆปีหน้าเนี่ยยังมีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างนะครับเพราะอย่างที่เรียนว่า trade war ที่จะมาเนี่ยจะมีทั้ง ประโยชน์และอาจจะมีโทษกับกับประเทศไทยได้นะครับต้องเรียนว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ trade war ที่มาเนี่ยอาจจะทำให้ไทยสามารถส่งออกสินค้าไปทดแทนสินค้าจีนได้ในตลาดสหรัฐอเมริกานะครับแต่ในทางกลับกันครับทางสหรัฐก็เริ่มเพ่งเล็งประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศที่เกินดุลกับสหรัฐค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมาตรการที่อาจจะมาเริ่มกดดันเรื่องทางการค้าจากไทยไปอเมริกาเนี่ยมีมากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นในปีหน้าครับที่ผู้ประกอบการควรวางแผนนะครับอย่างแรกเนี่ยเราเรียก scenario planning นะครับหรือการประเมินความเสี่ยงตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าทรัมป์ กีดกันทางการค้าจีนแต่ไม่ไทยเราจะทำยังไงแต่ถ้าไทยโดนด้วยเราจะไปตลาดไหนต่ออย่างเงี้ยคือการวาง scenario planning นะครับเพื่อดูว่าเรามี option ในมือในการทำอะไรบ้าง
อืม
อย่างที่สองครับ ตลาดใหม่ๆที่ผมบอกเนี่ยต้องบอกว่าสินค้าไทยยังเจาะไม่ไม่ลึกนะครับยังไปไม่เต็มที่นะเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยหาโอกาสนะครับกระจายสินค้ามากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อย่างที่สามเนี่ยเราพูดถึง trade war ส่งผลกระทบต่อตลาดการค้านะครับอย่าลืมว่าการค้ามีสองด้าน
ค่ะ
ฝั่ง supply chain ของเราเราก็ต้องรู้ด้วยว่าโอกาสที่เราจะได้รับผลกระทบจาก trade war มีมากขนาดไหนในฝั่ง วัตถุดิบของเราเรานำเข้าจากจีนเยอะไหมเรามีความเสี่ยงในตรงนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ท้ายสุดครับเมื่อวิเคราะห์พวกนี้เสร็จเนี่ยหนีไม่พ้นครับปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ผู้ประกอบการคงต้องทำธุรกิจนะครับภายใต้ความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงนะครับการ
ครับ
ค่ะ
ป้องกันความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นการประกัน นะครับเรื่องของการชำระสินค้าที่อาจจะเกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ยจากสิ่งไม่คาดฝันครับการประกันเรื่องความเสี่ยงทางด้านการเมืองรวมทั้งการลดความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะครับด้วยการใช้ เครื่องมือ ปิดความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการควรให้ความสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
ได้ครับ
ในปีหน้าครับ
ครับผม ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไร เดี๋ยวลองปรึกษาทาง eximbank ได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณดรเบญจรงค์นะครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ อ่ะเป็นมุมมองให้กับทางผู้ประกอบการรับมือกับความเสี่ยงปีหน้านะครับ